SalmonFarm by ม่อนอ้วนนะครับ ผมยอมสลัดโลเขามากอะไปครับเต็มคำ <laughs> จัดไปครับกับวาซาบิ พูดได้อะ หุ่นมาก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับนายเบนซ์จากช่อง ninebenz channel นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับมากินแซลมอนกันนะครับนะหลังจากที่ขอกันมานานนะครับบอกให้พี่กินแซลมอนหน่อยนะครับผมได้สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้สั่งแซลมอนนะครับมาจากร้านนี่ครับนี่ครับทุกคน SalmonFarm by ม่อนอ้วนนะครับนี่นะครับโอ้โหตัวนี้นะครับน้ำหนัก450 กรัมนะครับนะนี่เขาบรรจุใส่ถุงมานะครับอย่างนี้เลยอย่างดีเลยนะครับนะก็เดี๋ยวมาดูนะครับเขาให้อะไรมาบ้างนะครับนะก็จะมีนี่ครับเป็นวาซาบินะครับเป็นอะไรเนี่ยครับโชยุนะครับตัวนี้น่าเป็นโชยุนะครับนะเนี่ยโชยุนะนี่ครับที่ทำอย่างนี้ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนนี่เขาห่อซีลมานี่ครับเขาห่อซีลมาดีมากนะเพราะว่าตอนแพ็คมานะครับเขาใส่น้ำแข็งมาให้ด้วยนะคือใส่น้ำแข็งมาเยอะมากใส่เยอะจนตกใจนะครับอันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับตัวนี้นะน่าจะเป็นซีฟู้ดนะครับนะตัวนี้จะเป็นอ๋อตัวนี้จะเป็นสาหร่ายญี่ปุ่นนะครับทุกคนสาหร่ายญี่ปุ่นนะขนาด100 กรัมนะครับนี่มาด้วยครับป๊อแปะป๊อแปะมาด้วยนะ มีอีกนะครับเครื่องเคียงอีกอันนึงก็ที่ขาดไม่ได้นะครับซาซิมินะเราจะกินนะครับก็ นี่นะครับเป็นหัวไชเท้านะครับหัวไชเท้าแบบซอยแบบเล็กๆนะน่าจะอร่อยมากนะครับนี่ทุกคนยังมีอีกครับไม่ได้มีแค่ซาซิมินะวันนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นโรแซลมอนนะครับเป็นสลัดโรแซลมอนนะทุกคนให้ดูกันไกลๆอย่างนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะคือเขาแพ็คมาดีมากนะครับเขาแพ็คแบบซีลมาแบบแจ่มมากนะแล้วก็เถียมเป็นนี่ครับตะเกียบมาให้นะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะทีละอย่างกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าของเขาซีลมาทุกอย่างนะคือเขาซีลมาทุกอย่างจริงๆอะร้านนี้นะครับเป็นร้านแซลมอนนะครับที่ส่งตรงมาจากนอร์เวย์นะคือส่งตรงมาจากนอร์เวย์ทั้งตัวนะครับแล้วก็แล่ส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับนะเพียงแค่สั่งนะครับในเพจของเขานะจริงๆอ่ะต้องสั่งผ่าน LINE แอดนะครับนะแต่เข้าไปดูราคาเข้าไปดูแซลมอนนะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะเข้าไปดูที่เพจนะครับแล้วก็สั่งได้ที่ LINE แอดของเขาด้วยนะครับที่สำคัญนะครับที่ผมชอบมากนะคืออะไรรู้ไหมเขารับบัตรเครดิตด้วยครับทุกคนดีตรงนี้เขารับบัตรเครดิตด้วยนะครับนะแล้วก็มีใบ cer นะครับเป็นใบรับรองนะการนำเข้าแซลมอนนะครับแบบถูกหลักอนามัยด้วยนะครับนะขอ ใส่เป็นหัวไชเท้าลงไปก่อนแล้วนะครับได้เยอะมากล้นจานเลยครับทุกคนตอนนี้แกะเครื่องเคียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะพระเอกกันเลยดีกว่าครับทุกคนเป็นซาซิมินะครับตัวนี้เป็นแซลมอนแบบซาซิมินะจริงๆร้านเขามีหลายเมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นยำนะครับเป็นขายทั้งตัวขายแบบครึ่งตัวคือมีหมดทุกอย่างเลยนะแรปมาดีมากอะแน่นหนาเหลือเกิน อันนี้คือชั้นนอกนะคนนี่คือชั้นนอกนะแล้วอยากจะบอกว่ามีชั้นในอีกนะครับถ้วยของเขาจะเป็นถ้วยฟอยล์นะครับเหมือนแบบถ้าใครไม่ชอบแบบซาซิมิกินแบบเลี่ยนแล้วสามารถเอาไปมา burn ได้เลยนะทุกคนนี่ครับทุกคนฉ่ำมากดูสีทุกคน ฉ่ำมากฉ่ำมากน้ำลายไหลกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะ นี่เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้น่าจะเป็นแซลมอนโรนะครับเป็นสลัดโรนะน่าจะเหมือนกันนะครับผมลืมบอกนะครับร้านนี้เขาส่งทั่วประเทศเลยนะครับทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เขาส่งทั่วประเทศนะง่ายมากเดี๋ยวนี้อยากกินแซลมอนแบบสดๆนะครับและเป็นเกรดแบบเกรดมาจากนอร์เวย์เลยอ่ะมันหากินที่ค่อนข้างยากนะครับและเขามีหลายสาขาด้วย อันนี้แกะนะครับตัวนี้จะเป็นฝาแบบฝาติดมาเลยนะทุกคนนี่ เห็นเลื่อนหรือเปล่านี่ครับไฟมันส่องหน่อยนะไฟค่อนข้างแรงนะครับ <laughs> นี่ครับและข้างในก็จะเป็นเหมือนน้ำสลัดมาให้ด้วยนะทุกคนอ๋อตัวนี้จะเป็นไอ้นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูคือมันแน่นมากแซลมอนปูอัดครับทุกคนนี่ดูข้างในครับจะมีปูอัดนะครับมีแซลมอนนะทุกคนนี่ครับด้วยไอ้เหมือนเป็นแป้งโรเขาอะครับนะโอ้โหคือแบบเต็มมากดมอ๋อก็น้ำสลัดอะทุกคน หวานก่อนนะครับแล้วค่อยติดเปรี้ยวๆนะ ขอชิมแบบยังไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะว่ามันสดจริงหรือเปล่าแต่ผมว่าดูจากทรงแล้วมันสดมากนะ ดีมากเลยไม่ได้มีความคาวเยอะนะครับทุกคนคือคาวแบบคาวแซลมอนคือคาวมันอะหอมครับผมชอบโอ้โหน้ำจิ้มซีฟู้ดก็หอมดีจังเลยเดี๋ยวผมเทใส่นี้เลยแล้วกันน้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนโชยุนะผมเอาไว้ในจานดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องจิ้มบ่อย <laughs> วาซาบินะทุกคนวาซาบิของร้านเขาจะเป็นวาซาบิสดนะครับนี่ครับเป็นวาซาบิสดนะจะเห็นเป็นเส้นๆเห็นไหมทุกคนตั้งอยู่ข้างหน้านี่นะครับกินกันอย่างนี้เลยคำแรกผ่านไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะนี่จัดคำที่สองอันนี้จิ้มแบบโชยุอย่างเดียวเลยนะ จัดไปครับ บอกเลยว่า โคตรคุ้มอ่ะคุ้มมากทุกคนไปหาลองกันได้นะ นะครับมีสาหร่ายญี่ปุ่นด้วย โคตรเข้าอ่ะนี่ครับ จิ้มโชยุแค่นี้พอได้เลย มันนุ่มละมุนมากเลย ดูนะครับว่าผมจะกินหมดหรือเปล่านะอันนี้ยังประมาณครึ่งโลนะครับทุกคนวาซาบิหน่อยครับวาซาบิลงไปครับนี่ครับทุกคนวาซาบิ จุ่มลงไป พูดได้อะ หุ่นมาก <laughs> อันนี้เดี๋ยวลองจิ้มกับซีฟู้ดดูนะครับทุกคนเอาอย่างนี้เลย ไป ซีฟู้ดจะออกเปรี้ยวหวานนะครับนะฉ่ำมาก บอกจริงๆว่ามันฉ่ำมากนะทุกคนโรลแซลมอนนะครับจิ้มกับน้ำสลัดนะนี่น้ำสลัดทุกคนจิ้มไป ครับโรลแซลมอนครับจัดไปครับคำโตๆทุกคน ไป ใหญ่มากโหคำใหญ่มากทุกคน มาครับทุกคนเดี๋ยวขอจัดแซลมอนคำโตๆให้เพื่อนๆดูหน่อยสัก3ชิ้นนะทุกคนนี่ครับแซลมอนคำใหญ่ๆครับทุกคนจิ้มกับโชยุนี่ลงไปเลยไปครับ ตามด้วยวาซาบิไป ฟินมาก ฉ่ำมากต้องจัดต่อครับดันเข้าไป บอกเลยนะครับผมยอมสลัดโลเขามากอ่ะคือแบบมันใหญ่มากอ่ะทุกคนใหญ่มากอ่ะทุกคนสลัดโล จุ่มไปครับไปครับเต็มคำ นี่ครับเดี๋ยวลองจุ่มมาซีฟู้ดดูครับทุกคนสลัดโลคุยซีฟู้ดเลย ไปครับ ได้มากตามด้วยแซลมอนครับ วาซาบินะจริงๆผมยังกลัววาซาบิตั้งแต่คลิปที่ผมทำให้พี่วูดดี้อะครับ <laughs> วาซาบิกับไอ้นั่นครับวูดดี้ซีล็อกอะไป จัดไปครับกับวาซาบิ ฉุน มันเป็นวาซาบิสดนะทุกคนมันแรงมาก ไปวาซาบิไปครับจุ่ม อร่อยมาก ผมว่าคนเดียวอ่ะกินไม่น่าหมดนะทุกคนครึ่งโลอ่ะแต่นี้ใครครับผมยังไงก็หมด <laughs> ของอร่อยอ่ะทุกคน ปกติกินแซลมอนแบบซาซิมิกินเยอะๆมันเลี่ยนนะทุกคน เหมือนตัวนี้มันกินได้เรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้มีกลิ่นคาวนะครับมันได้สัมผัสเนื้อเต็มๆอ่ะเนี่ยยิ่งจิ้มแบบเนี่ยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขายิ่งเด็ดเลยอ่ะ ใครที่อยากจัดวันเกิดนะครับทุกคนร้านเขามีทำเป็นเหมือนเค้กแซลมอนวันเกิดให้ด้วยนะดีมากนะครับและที่สำคัญเขาให้ส่วนลดด้วยนะใครอยากฟินๆนะครับเปลี่ยนจากเค้กนะครับเป็นแซลมอนนะแจ่มเลยอะทุกคน ตัวที่จะทำให้อิ่มนะนี่คือโลนะครับทุกคนดูโลนะครับใหญ่ไหมล่ะทุกคน <laughs> จิ้มกับซีฟู้ดมันได้มากอะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูลายแซลมอนของเขา นี่ครับทุกคนดูลายเห็นไหมดูลายมันสวยมากอะแซลมอนที่ดีนะครับทุกคนนะสีจะไม่เข้มจัดนะครับสีออกจะออกส้มๆอ่อนๆหน่อยนะเท่าที่ผมรู้มานะครับนะ เนี่ยเป็นสีแบบสีแซลมอนสดเลย มันเนียนมันกรึบมากมันอร่อยมาก เนี่ยครับทุกคนลายมันโอเคนะ ผมว่ามันไม่เยอะจนเท่าไหร่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นส่วนหลังๆละ เดี๋ยวลองจัดกับเป็นน้ำจิ้มสลัดเขานะเขาน่าจะผสมกับน้ำจิ้มตัวนี้ผมว่านะรสชาติคล้ายๆกันครับแล้วก็ใส่ไข่กุ้งลงไปครับทุกคนนี่ครับ ดีอ่ะ ดีมาก2ชิ้นสุดท้ายครับทุกคนจัดกับวาซาบิดีกว่าขึ้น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 ไปเยอะไม่ไหวครับทุกคนอ่ะดูกันใกล้ๆครับดูลายดูวาซาบิจัดไปจุ่ม ไปครับ สาหร่ายญี่ปุ่นครับ อร่อยมากครับทุกคนมื้อนี้สุดยอดก็ยังเหลือโลนะครับสลัดโลนะจริงๆแล้วอ่ะผมว่าสามารถแช่เย็นนะครับแล้วกินเป็นมื้อเช้าพรุ่งนี้ได้อีกนะมื้อเช้ากำลังดีนะครับคือมันใหญ่มากจริงสลัดโลอย่างที่ให้ดูครับใครที่อยากกินนะครับก็อย่าลืมนะไปสั่งได้นะครับ SalmonFarm by ม่อนอ้วนนะครับร้านนี้ครับแซลมอนเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับผม confirm นะครับทุกคนไปจัดกันได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับนะช่องของผม ninebenz channel นะครับนะอีกนิดหน่อยนะครับ 10,000 sub ทำ Q&A นะครับนะทุกคนอย่างที่บอกใน TikTok นะครับยังไงก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับช่องเล็กๆในดวงใจของทุกคนนะครับนะไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย